นี่พี่น้องเอ้ยก็เป็นทางรถแก่ฟืนพี่น้องเอ้ยป้าเปียกมอดยอดฮะ
เพื่อนพ่อตาเป็นไง
เพื่อนพ่อตา
เขาบ่เคยมา
<laughs> มากับไผนี่ มาน้องธงป้าซบแหลกก็ตรวจมาเลยนี่พี่น้องนี่ก็เลยสิ ทางน้องธงเนาะสิมาบวชให้ทางพ่อตา
โดย
น้องธงกับพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดความรู้สึกเนาะคือว่ามาบวชให้พ่อตาพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
โดย
ดีใจอยู่แล้วได้มาบวชให้เพิ่น
ดีใจแน่
แต่ จะคู่ความคิดของน้องธงแบบแวบแรกเป็นหยังคืออยากบวชให้พระสงฆ์ทางพ่อตาเพิ่น
แบบว่าคิดเห็นแบบเพิ่น
เฮ้ย ไปเชียงไข่มาแล้วบ่
ไข่มาเรียบร้อย
บ่แตกจักบอน อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ยก็เป็นทาง รถแก่ฟืน พี่น้องเอ้ยป้าเปียกหมดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปปราสาทเนาะ เป็นฟืนแล้วก็ยางรถพี่น้องเอ้ย ฟืนยางรถ พี่ทางเอ้ยล่ะ สบายดีล่ะ
ไปทางไหนเฮือนน่ะ
ฮะ
เฮือนพ่อตาเป็นไง
เพื่อนพ่อตา
เขาบ่เคยมา
<laughs> มากับไผนี่ น้องธงป้าซบแหลกก็ตรวจมาเลยนี่พี่น้องเอ้ย
อ๋อตั้งแต่ผู้ใด
ฮะ
บ่บุญเลยสวรรค์เขตผู้ใดฝนตกอ่ะ
ฝนตกมาสวรรค์เขตผู้
แข่งมาเลย
โอ้นี่แหละเลี้ยวซ้ายไปเลยมองนี่
เดี๋ยวไปนี่
โดย
นึกว่า
บ่ <laughs> ไปไปไป
เลย
ไปพูดแหละถ่ายอยู่เพื่อนพูดแหละ โอ้ไม่ยั้งนะกระสอบน่ะ มาคุ้งไปไปไป แล้วเราไปเห็นรถมาเสี่ยงจอดอยู่ดอก น้องธง แล้วก็เอ้ยล่ะพี่น้องแข่งฟ้าแข่งฝนมาแล้วก็ได้ นี่ก็เป็น รถแก่ฟืนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานลงศพพี่น้องเอ้ยเพิ่น ได้เอามาบ่เลยไปแต่งถ่าอยู่ปราสาทพุ่นว่าซั่นเนาะนี่ทั้งฟืนทั้ง หลัว อ๋อลำบากแน่เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ ลำบากคักเนาะงานนี่เนาะ
โอ้บ่จักแนวนำ
บ่จักแนวเฮ็ดเลยบาดนี่
ค่อยว่าสิเฮ็ดงามๆให้บ่เอาเครื่องมาก็มาบ่ได้
โอ้เครื่องงามมาบ่ได้ มันติดฝนแล้วเนาะ
ติดฝน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะตกมือนั่นนี่ก็ลำบากแน่แล้วเนาะ
ยังว่า ช่วยกัน
โดย
มันลำบากก็ช่วยกันเฮ็ด
ຊ່ອຍກັນເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ຖ້າເພິ່ນຈັກໜ່ອຍ ໄດ້ເພິ່ນພາໄປ. ໂທຫາເພິ່ນແລ້ວບໍ່?
ໂທຫາແລ້ວບໍ່ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຮັບສາຍ.
ອໍ ດຽວຂ້ອຍໄປບອກເພິ່ນຢູ່ຊະເດີ.
ບອກແລ້ວ ເອົາໄຂ່ເອົານັ້ນມາສ່ຽງ.
ເອົາໄຂ່ເອົາຫຍັງໄປສ່ຽງເນາະ.
ຟືນມາຮອດແລ້ວ ວ່າຊິບອກວ່າເຂົາເຈົ້າເທົ່ານັ້ນ.
ບອກວ່າຟືນມາຮອດແລ້ວເນາະ. ມີແຕ່ໃຫ້ເອົາໄຂ່
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເອົາໄຂ່
ຕຽມພິທີໝ່ອງແລ້ວເນາະ.
ພິທີເຂົາເຈົ້າຊິສ່ຽງນຳບ່ອນກອງຟືນກ່ອນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ວ່າຊິເພິ່ນຊິຢູ່ບ່ອນໃດເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ຖ້າກ່ອນແປັບໜຶ່ງເດີຊະເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໄປບອກເພິ່ນກ່ອນ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີລົດທາງໄອ້ເພິ່ນແກ່ຟືນເນາະ ທາງທີມງານໂລງສົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍບອກບ່າວບຸນໃຫ້ທາງຄອບຄົວທາງພໍ່ຕາເນາະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເອົາໄຂ່ໄປສ່ຽງເນາະ ບ່ອນໃດແຕກແມ່ນບ່ອນໃດບໍ່ແຕກເນາະ. ຍົກຕົວຢ່າງ ເພິ່ນໃກ້ຢູ່ກັບພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍາດຕິພີ່ນ້ອງກໍຕ້ອງໃຫ້ພໍ່ຕາຢູ່ໃກ້ກັນກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງເພິ່ນ ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ມາ. ຖ້າວ່າສ່ຽງໄຂ່ບໍ່ແຕກ ບ່ອນນັ້ນກໍຄືລາວບໍ່ຢາກຢູ່ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຂ່ແຕກບ່ອນໃດ ແມ່ນລາວຢູ່ບ່ອນນັ້ນເນາະ. ຄືບ່າວບຸນເຫັນໃນຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນສ່ຽງໄຂ່ນີ້ ແບບວ່າຟາດລົງຂີ້ດິນນີ້ກໍຍັງບໍ່ແຕກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແບບວ່າຄວາມເຊື່ອແບບວ່າສ່ວນບຸກຄົນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນໄຂ່ບໍ່ແຕກເດ້. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວໄປບອກທາງບ່າວຊຽງກ່ອນ ໃຫ້ເພິ່ນຕຽມການ ເພາະລົດຟືນມາຮອດແລ້ວ. ຊ່າງເຕ້ຍ ເພິ່ນເອົາສ່ຽງໄຂ່ນັ້ນໄປແລ້ວບໍ່?
ໄປແລ້ວ.
ລົດຟືນເພິ່ນມາແລ້ວໃດ ເພິ່ນໂທຫາບໍ່ຮັບວ່າຊັ້ນ. ລົດໄອ້ທີມງານໂລງສົບນະ ເພິ່ນເອົາຟືນມາກັບຢາງລົດຫຍັງຫັ້ນນະ.
ຈັກແລ້ວເອີຍ ໂທຫາຜູ້ໃດ?
ຈັ່ງວ່າເພິ່ນວ່າໂທຫາບໍ່ຮັບວ່າຊັ້ນ. ດຽວໂທຫາບ່າວຊຽງກ່ອນເດີ ຊະເດີ. ທາງບ່າວລີກະມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼັງຈາກຂົນນ້ຳຂົນໃນລົງເມື່ອກີ້ນີ້. ໃສ ຈອດໃສລົດເຈົ້າ ຈອດໝ່ອງດີໆອີກເດີ. ຮະ <laughs> ຂີ້ຄ້ານຍູ້ອີກເດ້.
ຫຼາບແລ້ວ ຫຼາບແລ້ວ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີເນາະ. ທາງບ່າວລີກະໄປຊື້ນ້ຳຊື້ໃນມາເພື່ອໃຫ້ແຂກໃຫ້ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ແຂກຄົນມາກໍຫຼາຍເນາະ ພໍສົມຄວນເນາະ.
ຝົນຕົກ ຖ້າວ່າຝົນບໍ່ຕົກຄືຊິແຮງຫຼາຍກວ່ານີ້ເບິ່ງ.
ໂດຍ
ໂອ້
ດຽວກ່ອນ ຝົນຕົກກໍຕ້ອງຈຳເປັນແຫຼະເນາະ ແຂ່ງ
ຮອດມື້ມັນເລີຍ.
ເມື່ອກີ້ຂ້ອຍລົດຟືນລົດຫຍັງເພິ່ນມາແກ່ ເພິ່ນບໍ່ມີລົດໄຖໄປບາດນີ້ ສວຍເອົາລົດຮອນໄດລາວນີ້ມັນຄາ. ແມ່ນ ໃຫ້ທາງບ່າວຊຽງມັນໂທຫາທາງຄົນໄປເອົາຟືນກ່ອນ ทางไอ้ทีมงานโลงศพเพิ่นว่าบ่ต้อง ยากก็ได้เรื่องฟืนเราแกมาให้เลย
ก็แม่นอยู่แต่ว่าทางนี้เพิ่นบ่คักหั้นนะ
ย่านบ่คัก
ยันบ่พอ นะแต่ว่าประสบการณ์เราข้อยก็ถามเลาแล้วล่ะพอจั่งใดก็พอหรอกเพราะว่าเราเพิ่นเฮ็ดมาอยู่แล้วเดะเพิ่นประสบการณ์เพิ่นหลายอยู่แล้วหั้นนะแต่บ้านญาติพี่น้องนี่เพิ่นบ่เจ็บใจหั้นนะอยากหามาเผื่อไว้
เออ เนาะ เออ เพราะว่าญาติพี่น้องก็หลายอยู่เนาะ
ย้านมันบ่ไหม้เออย้านมันบ่ไหม้ซี้นะ
เป็นห่วงเนาะ
เป็นห่วงนั่นแหละ
เลยให้ทางบ่เชียงโทนเอาน้ำรถไถมาน่ะเรารถฮอนไดมันไปบ่ได้อย่ามันคา ตอนนี้บ่เชียงกำลังโทร
บัดตอนแก่เลาไปเด้สิใช้รถหยัง
แกไปก็ต้องใช้รถฮอนไดเล่าแหล้ว
อา
ฮอนไดผู้นี่แหละ
อาก็ผู้นั่นหั้นแหละ
ผู้ลงศพแหล้ว
ยู่เอา
<laughs> จำเป็นแล้วเนาะ
จำเป็นแล้วฮอดมื้อมันเฮ็ดได้ซะ
จักบ่ไปนะ
เออ พี่น้อง
เอาครับพี่น้องไอ้ผู้จะหน่อยไปหาน้องธงคือว่าจะมาบวชว่าซั่น
อื
จะ
ม
ไปเวลาไปโกนหัวแล้วบ่รู้ว่าจังใดเนาะน้องธงเคยล่ะ เพิ่นมาเมื่อกี้นี่เอามาคุงเด้ มาคุงมากินทานน้ำอีก
โดย
<laughs>
ลำบากเนาะ
โดย เอาครับพี่น้องเอ้ย โทรหาแล้วบ่เสียง
ไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ
ให้ช่างเตี้ยไปเข้าประชาได้ให้เพิ่นขับรถไถออกมา
โดย
แล้วก็ไป
บ่ให้รถไถมาตู้เอาฟืนบ่
เออรถไถ
แม่นตัวฟืน
รถไถดีจ้า ออกไปแล้ว
โดย
โอ้ยเนาะใช่
<laughs> โอเคจ้ะพี่น้องนะเดี๋ยวถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนเป็นให้พี่น้องนะครับได้ชมเนาะ โดย เฮ้ย
นึกจะไม่นะ
ไปเชียงไข่มาแล้วบ่
ใครมา
ไถมาเรียบร้อย
บ่แตก
บ่แตก
บัดนู้นจะแกน
จักบอน
ขึ้นก่อน
อ๋อ
โอ้ บัดชวนเจ้าไปเจ้าบ่ไป
ยิงใส่ไม้บ่แตก
ที่ทางแม่น้องนี่บวชเรียบร้อยเนาะ ยังอยู่ใส่ชุดขาวพี่น้องเอ้ย
เขาดึกใส่ไม้น่ะบ่แตก
ดึกจะไม่จิ้มเลย
มือเป็นน่ะพวกเลย
อยู่ตรงนี้ว่าขึ้น หัวเนาะ
ช่องบอลบอลซ้อนยังแตกบ่
สองอยู่ ชวนเจ้าออกมาเจ้าบ่ไป
ว่าสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่พี่น้องแต่ว่ามันฝนบ่อำนวยความสะดวกเลยบ่ได้ไปครับ ว่าจะไปถ่ายเบิ่งว่า บ่ได้เห็นในคลิปพี่น้องเนาะว่ามันบ่แตกว่าซั่นเนาะ
บ่แตกบ่แตกอยู่ดอกวันที่สองยังไง
เจ้าถามว่าจั่งใด
เอ้าผู้อ้ายผู้ใหญ่นะว่าอยู่นี่บ่ว่าหม้องใดว่านั่นก็เอาเด้อว่าดึกใจเราแล้วเงาไม้เงา
ขอใหม่นะ
บ่แตก
บ่แตกกลับมาคือเก่า วันนี้มึงอยู่บ่ว่า
โอ้
ให้ปล่อย
เพาะเลย
อ๋อ เพิ่นบ่อยากอยู่เนาะ
บ่ได้มีหยังได มีไม้ บ่ขอบ้านทางเขา
อ้าว
หม่องอยู่หม่องใกล้นี่หม่องญาติพี่น้องบ่ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เพิ่นอยากอยู่ใกล้พี่น้องเนาะ
นับบ่ได้ป่านนี้ป่านนี้
บ่ได้ห่างกันบ่ได้เนาะ
บ่ได้ห่าง ทางเดียวอยู่บ่
ได้
เนาะเอาแหละพี่น้องไอ้ที่นี่ก็ทั้งรถ
แม่น
เฮามันที่ลงศพนี่แหละเพิ่นเอาฟืนมาดดไปบ่ได้รถใหญ่นี่
โดย
ก็เลยเอารถไถมาแก้อีกช่วงตอนหนึงไปประชา
อ้าวข่อย
ฝนตก
พี่ง้อบาดจะเอาหีบลงไปแล้วเนาะ รถนี่ย่านอยู่กันถึงงองอยู่นี่เนาะ
จักสิแนวใดเด้อนี่เนาะ
ลองเบิ่งพี่น้องเลยเนาะทางรถไอ้ ทีมงานโลงศพเพิ่นนี่แหละพี่น้องรถฮอนไดรถเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเป็นบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ล่าสุดฝนก็เริ่ม หยุดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ สว่างสวัยมาแล้วพอฮู้เวลาทางพ่อตาเพิ่นสิเคลื่อนน่ะเด้พี่น้องเอ้ยเนาะทางยาคูเพิ่นก็มาเทศ แล้วก็มาสันข้าวสันน้ำ ให้ทางญาติพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วจังคอย เคลื่อนศพออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นเวลาช่วงเที่ยงๆเนาะ โอเคพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยทางแม่ขาวกำลัง เบิ่งบ่เสียง
ใช้ไปแล้วบ่
ไปเบิ่งแม่ขาวเปลี่ยนคุดบ่ <laughs> เอาพี่น้องก็รับเวลาเนาะ เตรียมบวชชีเนาะบวชหน้าไฟ ส่งกับ พ่อตาเข้า สู่สุคติเนาะหรือว่าส่งขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นภาพบรรยากาศ ลูกๆหลานๆเนาะมาเต่ามาโฮม เนาะ ไปสะเฮาทั้งไปบวชจั่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทั้งหมดเชียงสิพาน้องธงไปบวชจั่ว เนาะ ไปสะพี่น้องที่บรรยากาศอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกัน
บวชพระนั่นน่ะทางน้องธงแต่ว่ารอบนี้นี่บวชเป็นจัวบวชหน้าไพ่ เดี๋ยวถามความรู้สึกทางน้องมันเป็นยังไงคือว่าอยากบวชให้ทางโพตา
คิดเห็นเพิ่นเคยแบบมันไปเฮ็ดเวียกให้หลายแนวอยู่เนาะ ก็เลยคิดว่าสิมาบวชเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะสาธุเด้อเนาะทางน้องเพิ่น นี่เกิดจากน้องเพิ่นเองพี่น้องเอ้ยเกิดจาก ความเมตตาความศรัทธา
ความคิดของมันเนาะ
การกระทำของเขาเองเนาะ คือบุญคุณนั่นแหละพี่น้องเอ้ยกันที่ว่าเขาเนาะ ทางพ่อตานี่ก็ คือน้องธงนี่ก็ผลงานเนาะกันสิว่าก็หลายได้พี่น้องเอ้ย รวมตั้งแต่ก็หลักๆเลยก็ทางโบเซียงนั่นแหละเนาะเป็นคนนำทางพ่อตาไปครั้งแรกก็เป็นบ้านเฮือนซานของทางเอล่า เพิ่นเอล่านี่แม่นเบิดหลังเลย
โดย
ทางพ่อตานี่ทางทีมงานเพิ่นแล้วก็ต่อมาก็ ต่อเติมเพิ่นน้องธงเทพื้นแล้วก็เก็บ ตรงประตูเนาะแล้วก็มีกระตุกกะหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ว่าหมู่บ้านสายบุญนี่แจ้งเกิดก็ว่าได้เนาะทีมงานพ่อตา
เนาะ
ກໍໄດ້ເກີດແກ່ສັດທາທາງນ້ອງເພິ່ນເອງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ມີຕົວນີ້ ມີເປັນເບິດຈັກ
ຈັກເທື່ອແລ້ວນ້ອງທົງບວດເນາະ?
ກະສອງເທື່ອ.
ສອງເທື່ອນີ້ບໍ່?
ສອງເທື່ອນີ້ເນາະ.
ສອງຫຼືສາມນີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍແມ່ເຖົ້າເສຍ ແລ້ວກໍ
ໂອ້ ແຕ່ວ່າເຈົ້າບວດແມ່ເຖົ້ານີ້ຄືກ່ອນໜ້າ ກ່ອນເຈົ້າຈະບວດເປັນພະຕອນນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອັນນັ້ນກໍບວດເປັນຈົວຄືກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ບວດໜ້າໄພຄືກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ແມ່ເຖົ້າທີ່ໄດ້ເສຍນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ບວດໜ້າໄພສອງເທື່ອເນາະ ແລ້ວກໍບວດຕອນເຮືອນແລ້ວບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ບວດແທນບຸນຄຸນເດ້.
ບວດແທນບຸນຄຸນ ບວດໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ກໍບວດພະທີ່ບໍ່ຊຽງເປັນເຈົ້າພາບ ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສົມທົບມາແຫຼະເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ເຈົ້າພາບ.
ແມ່ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍນຶກເຖິງຕອນທີ່ວ່າບໍ່ຊຽງເຮັດນຳນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ມາບວດ. ເພາະວ່າບໍ່ຊຽງກໍເປັນທັງອ້າຍ ເປັນທັງຜູ້ທີ່ວ່າມີພະຄຸນ.
ຍາວໆເນາະ.
ໄດ້.
ຂອບຄຸນຂອບໃຈນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຍັງຄິດເຖິງບຸນງາມຄວາມດີທີ່ເຮົາໄດ້ສ້າງສາໄວ້.
ໄວເລີຍ.
ຄິ້ວນຳເລີຍເດີ.
ໄວແທ້ ນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ຍາກ.
ໂກນຍາກເດີໂກນ.
ລືມຄິ້ວໄດ້ເນາະ.
ເອົາໃຫ້ເບິດເລີຍເນາະ ຄິ້ວໜວດເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ເຫຼືອມໝົດເລີຍ.
ເຫຼືອມໝົດເລີຍ ເຫຼືອມໝົດເລີຍ.
ເອີ ຄືໄດ້ເນາະ ລາວແທະອອກແລ້ວກັນເນາະ ບວດເລີຍຊະໄປຫຍັງອັນນີ້.
ຮູ້ສຶກເລີຍເນາະ.
ອ່ະເນາະ ກະສາທຸອະນຸໂມທະນາທັງນ້ອງທົງນຳເນາະ ບໍ່ແຊງກະ ແລ້ວກະທັງຍາດຕິພີ່ນ້ອງເນາະ ລູກເຕົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກະເປັນຫຼານເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະ ທາງນັ້ນກະທາງບໍ່ບົວ.
ໂດຍ.
ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນລູກຊາຍແທ້ໆ ຜູ້ນະ ລູກຊາຍມີໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ນີ້ກໍຊິໄດ້ບວດເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍເນາະ ນຶກເຖິງເອົາເນາະ ບຸນງາມຄວາມດີ ມື້ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດ ຄືເຮົາຮູ້ກັນນັ້ນແຫຼະ ມາສົ່ງ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍຕັ້ງມຸກຕັ້ງໃຈເນາະ ວ່າຕໍ່ຈາກນີ້ໄປແລ້ວ ເຮົານີ້ຊິມີແຕ່ບຸນງາມຄວາມດີທີ່ເຮົາໄດ້ສ້າງໄວ້ ແລ້ວກະເປັນທີ່ຈົດຈຳ
ໂດຍ.
ເນາະ ມີແຕ່ຊື່ແຕ່ສຽງນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ທຸກຄົນຕ້ອງເກີດແບບນີ້ເນາະ.
ເອົານ້ອງທົງ
ຂໍໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນກ່ອນກໍໄດ້.
ເອົາທາງນັ້ນກ່ອນ.
<laughs>
ເອົາສຸດທ້າຍກໍໄດ້.
ມີປັບ
ແບັດເຕີຣີເບິດບໍ່?
ບໍ່ ຕົວນີ້ນະ ແບັດເຕີຣີໄດ້ຢູ່.
ໂອ້
ໄດ້ 10 ຫົວໄປ
ເນາະ ເອົາ ຟັງເລື່ອງພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່າພຸ້ນລະ ລ້າງຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ
ໂອ້ ເຮັດໄດ້ນີ້ ຕົກໃຈເດ້ ເຮັດນີ້
ເຕັ້ນດຶກເຕຕິ ຍ້ອນບໍ່ ຕື່ນດອກເຕີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກໃຈເດ້ ມັນສັ່ນເດ້ເນາະ. ເອົາມາສ້າງນີ້ກໍຕົກໃຈ
ເພາະວ່າ
ມາສ້າງຕົກໃຈແລ້ວນີ້.
ເອົາ ຊ່າງບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະ ຈີ້ໃສ່ແລ້ວໂດດລົງ.
ລຸງເນາະ ຕາຍບໍ່ໄດ້.
ເອົາເນາະ ຜ່ານໄປອີກໜຶ່ງເນາະ.
ດຽວລຸງໃຫຍ່ກຳລັງມາ ລາວໄປຢ້ຽມໂຕ່ງ ລາວໄປວຽກລາວ
ວຽກເຮັດງານລາວເນາະ. ເອົາເນາະ ທາງນ້ອງທົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າປາກົດການອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ. ແມ່ນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ສາທຸນຳເດີນ້ອງທົງເດີ.
ບຸນນຳທາງນ້ອງທົງ. ງາມຄວາມດີກໍມີແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະ ເຮົາສ້າງໄວ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາມີໂອກາດແລ້ວເຮົາສ້າງໄວ້ໂລດ ຄວາມດີຄວາມງາມນະ ພີ່ນ້ອງວ່າສ້າງກັບບໍ່ສ້າງນີ້ ການສ້າງມັນຍາກຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ຄົນສ່ວນຫຼາຍນີ້ຊິເອົາເວລາທີ່ບໍ່ສ້າງນີ້ໄປຫຼິ້ນໄປຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ໂດຍ ຈົນບໍ່ຄ່ອຍສົນເວລາທີ່ສ້າງບຸນງາມຄວາມດີເນາະ ເພາະວ່າມັນສ້າງຍາກພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍຄົນນີ້ຊິມອງໄປ ໂອ້ ມື້ນີ້ຕ້ອງໄປແລ້ວ ມີນັດເປົ້າໝາຍແລ້ວ ນັດໄວ້ຕັ້ງແຕ່ 4-5 ມື້ພຸ້ນ ເພິ່ນວ່າໄປກິນຫຼິ້ນຊຸມແຊວເດ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນແລ້ວ ມີແລ້ວນະ ແຕ່ວ່າຄຸນງາມຄວາມດີນີ້ ມື້ອື່ນນີ້ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ບໍ່ວ່າງໄດ໋.
ຄານັດບໍ່?
ຄານັດໝູ່ໄດ໋ ໝູ່ຊິພາກັນໄປລ້ຽງໄປ ອັນນັ້ນເພິ່ນທັງມີແນວວ່າໄປດອກ. ແຕ່ວ່າກໍຍັງດີເນາະ ເຮົາໄດ້ຄິດເອງນະ ເຮົາສ້າງ ເຮົາໄດ້ສ້າງ ຖືວ່າເກີດແກ່ເຮົາເອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ສາທຸອະນຸໂມທະນາບຸນນຳທາງນ້ອງທົງອີກຮອບໜຶ່ງເນາະ. ດຽວລໍເບິ່ງໂກນຫົວນຳກັນອີກບັດນີ້.
ໂດຍ. ໃຫ້ທາງບ່າວບົວເນາະ ຫຼືວ່າລູກຊາຍຂອງພໍ່ຕາອີກຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີແຕ່ນອນ
ຜົມເນາະ ກໍເນາະ.
ຈັກເດືອນແລ້ວບໍ່ໄດ້ຕັດນີ້?
ຕັດ ຊ່າຢູ່ບໍ່ນີ້ ຊ່າຢູ່ບໍ່ນີ້?
2 ເດືອນແລ້ວ.
ຢູ່ຂະໜາດຊ່າງກໍຍັງຖາມວ່າ
ຂະໜາດຊ່າງຖາມບໍ່? ໂອ້ຍ ຄືຊົງນີ້ກໍຄັກຢູ່ເດ້ເນາະ ບ່າວບົວ.
ເປີດຂ້າງເດີບໍ່?
ເປີດໃນເນາະ.
ເຂົາເຮັດໄປຈິຈົນບໍ່ເຫັນໜ້າໃຜດອກ ດີໃນເຮືອນນະ ໄດ້ລັກ 3 ເດືອນ.
ເອົາ ດຽວເທເອົາໄມ້ລະຈັ່ງອັນນັ້ນບາດນີ້ເນາະ. ດຽວເຮົາຈັ່ງເກັບ ຈັ່ງເອົາໄມ້ມາກວດເກັບກວດ ລົມກັນ. ເນາະ ບວດຈູງທັງພໍ່ຄັ້ງສຸດທ້າຍ.
ເອົາບຸນນຳກັນ ເຮົາກໍຂໍຊາຍເຈົ້າ.
ທາງພໍ່ຕານີ້ມີລູກຊາຍຈັກຄົນ?
ຜູ້ດຽວນີ້ເດີ ຕໍ່ເນາະ.
ຜູ້ດຽວນີ້ເນາະ ທີ່ເຫຼືອກໍແມ່ນລາວມີແຕ່ຜູ້ຍິງເນາະ.
ທາງບ່າວບົວນີ້ເປັນລູກຊາຍທາງເມຍໃໝ່.
ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນບໍ່?
ປັດຈຸບັນຕອນນີ້ ແລະ ສາມຄົນ ທັງເມຍບໍ່ຊຽງ ທັງແມ່ນີ້ນີ້
ໂດຍ
ຢູລິນີ້ຄືເປັນລູກເມຍເກົ່າ.
ເອົາ ລູກຊາຍດຽວກໍໃຫ້ເປັນລູກຊາຍໂທນເດີ ຊາຍຄ້ຳຊາຍຄູນເດີບາດນີ້ເນາະ.
ຊາຍຄູນ
ນຶກເຫັນໜ້າບຸນຄຸນໜ້າພໍ່ໜ້າແມ່ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ບວດກໍໄດ້ ໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນ.
ຄືມື້ໝົດນີ້ 2 ເດືອນບໍ່?
ຖ້າວ່າບວດຮອດ 3 ເດືອນແຮ່ງດີ ໄດ້ບຸນຫຼາຍ.
ບວດອອກພັນສາເດີກໍໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ ອອກພັນສາເລີຍຈັ່ງສິກ.
ໄດ້ເດ້ ເມຍເຮົາມີຢູ່ເນາະ.
ເອົ້າ ເມຍກໍຖ້າເອົາກ່ອນແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ ແມ່ນຢູ່ເນາະ. ເລື່ອງນີ້ມັນຕ້ອງເລື່ອງໃຫຍ່ແລ້ວ ຄຸຍກັນຍາວເລີຍນີ້ນະ.
ຄືວ່າແລ້ວ ການບວດການຫຍັງກໍຕ້ອງຂຶ້ນຢູ່ກັບໃຈເນາະ ເຮົາຈະບີບບັງຄັບກັນມັນກໍຊິບາບຊື່ໆ ໃຫ້ຢູ່ກັບໃຈເຮົາຈຶ່ງບວດໄດ້.
ແກ່ກັບຕົວເຮົາເອງ.
ແມ່ນ.
ຫົວຕັ້ງນະ.
ພໍເລີຍບາດນີ້.
ອໍ ໂຕເນາະ ໃຊ້ຊຸ່ມເນາະ.
ແປັບດຽວເນາະ ລາວແທະລາວຕັດເນາະ. ຜູ້ໂກນຫົວກໍບໍ່ແມ່ນ
ໃຫ້ຢູ່ເນາະ ທົ່ວໄປໄດ້ເນາະ. ຜູ້ນັ້ນເປັນຕົ້ນລົງໝົດ.
ເລື່ອໄຟສັດ
ໂອ້ຍ
ມັນຄົບບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ສຽງ ຫົວເຮົາມີເຮົາຕ້ອງໃຫ້ດີເລີຍ ໂກນອອກເລີຍ.
ມີເຮົາບໍ່? ອ້າວ ພໍດີແລ້ວຊະ.
ຕິດນຳນ້ອງເດ້
ຕິດນຳນ້ອງເດ້ ເຂົ້າມາເບິ່ງໜັງກັນແລ້ວກໍຫົວຈຸກັນ.
ເດັກນ້ອຍໄປໂຮງຮຽນເຮົາຫຼາຍເດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ
ຄືແລ້ວຖືໂອກາດບວດແລ້ວກໍ
ລ້າງອອກເລີຍເນາະ.
ລ້າງອອກເລີຍ ແລ້ວມັນກໍເຕັ້ນເຂົ້າຊ່າງຫັ້ນແຫຼະ.
ດີໄດ້ຊ່າງງານນີ້.
ຊິໄປນຳຊ່າງພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້. ຜົມຍັງຫຼາຍເດ້.
<laughs>
ເຮົາກໍຕ້ອງເຕັ້ນໄປໃສ່ຊ່າງພຸ້ນນະ.
ມັນກໍຊິໂລດປານນັ້ນບໍ່ເຮົາກະ
ກັນວ່າ
ບອກແບບ
ເລືອກຄົນຢູ່ວ່າເນາະ.
ມັນກະໂດດໄປໄກ.
ຊ່າງຈົນຢ້ານນະ ບໍ່ໃຫ້ຊ່າງຢ້ານເນາະ.
ແລະ ຕັດສັ້ນຫຼາຍມັນໜ້າຍາວ.
ໂກນຄິ້ວເນາະ ໂກນຄິ້ວໂກນໜວດ.
ຍັງບໍ່ພໍຈະໃຫ້ອີກ.
ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງຊ່າງນີ້ກະ
ແມ່ນ
ເພິ່ນເຄີຍບວດຮຽນມາເນາະ ເປັນຄົນ ແຕ່ວ່າລຸ້ນນ້ອງທາງບໍ່ຊຽງກໍເຄີຍບວດຮຽນຢູ່ວັດດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າລຸ້ນນ້ອງ ປະສົບການໃນການໂກນຫົວໂກນຄິ້ວຫຍັງກະໄດ້. ກໍເລີຍບວດກັນລາສິກຂາອອກມາກໍເປັນຊ່າງຕັດຜົມເລີຍ. ກັບພອນສະຫວັນນະ ສະແຫວງເຮົາ ສະແຫວງຫາເອົາ
ໂອ້ຍ ຊ່າງຊຽງມີຕົວນີ້ເນາະ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຊ່າງທຳມະດາໄດ໋ນີ້ເນາະ.
ເອົາ ອັນນີ້ເນາະ ນີ້ແຫຼະ
ໜວດເດ້
ກໍບໍ່ໜວດເລີຍ.
ເອົາໄວ້ເດີ.
หนวดบ่
ยังบ่ตื่นบ่
ตื่นมันกัดอะไร
เอาเนาะ
บางคนก็ตกใจจักรจี้เนาะ
รับเลยยักษ์คือได้เนาะบวชเลยก็คักอยู่ได้เนาะ
คักเนาะ
คืออยู่ล่ะเราก็ จบเจียอยู่
ก่อนก็เคยบวชอยู่ได้ เคยบวชเคยอันนี้อยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้ถึงหลักการในการศึกษาธรรมะ ยังบ่ทันได้ถึงขั้นนี้
เนาะ
โอเคบาดนี้มาเอาบาดนี้
โอเค
ไปยังไปบัดนี้
เจ้าแล้วก็ไปเลยแล้วก็น้องเพิ่น
บาดนี้ถึงเวลาทางทิศเฮาบาดนี้
ทิศ
พี่แท็ก
โอ้กล้ามเป็นมัดเลยเนาะ
สักแล้ว
ฮะยังบ่ได้สักเด้อ
เฉพาะแล้ว
3 เดือนเลย
โอ้ใส่กางเกงยีนคักอยู่เนาะหนิบใน เนาะถือว่าเป็นภาพย้อน
ระวังใกล้อย่าใกล้ได้เลย
ในรอบ
ช่าง
2 ปี
เฮาเต้นชัวเด้
มีเห่าอ่ะ
เอาแล้วว่ามีเฮา
ปากไม่ทงผมจะเข้าปากฮะเออเฮาเต้นเข้าปากเลย
ใครอยู่หนวดเพิ่นบ่มีเนาะน้องนี่เกลี้ยงก้อย สิได้ออกกับแต่คิ้วนี่แหละ
พอแล้วเอาช่วงนี้แหละ
เนาะ
ตรงนี้เนาะคือหนังจีนนี่เนาะ
คือได้ช่วงนี้
มองเห็นเลยชัดได้แบบนี้เนาะอันพ่อใหญ่อันหยังก็ที่เราดินนางจีนไหมโอ้โหนั่นลาดเนาะมันกลาง
<laughs>
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
แต่งมืออาชีพ คันโกนน่ะถนัดเรา นี่จะแบบทรงหนึ่งเนาะแบบโกนหัวแล้วก็แบบอีกทรงหนึ่ง
โอ้เนาะ
บุคลิกหนึ่งมีสองบุคลิก
บนห่วงไปนี่บ่ได้คือเก่าได้
แมน
ขมอมสวดเนาะเจ้าเนาะ
โอ้สวด มาสั่งว่าแล้ว
นี่
จากที่ว่า
นี่
เต้นะ
ขมอมสวด
โอ้
สวดออกมาทางนี้แล้วก็ข้างๆมันบ่
ອາຍຸປະມານເທົ່າໃດກໍ 22 ບໍ່ ນ້ອງທົງ?
ໂດຍ.
22 ເນາະ ເພາະວ່າປີ 20 ອັນທີ່ບວດພະນັ້ນກໍ 20 ປາຍໜ້ອຍໆ. ບາດນີ້ລະ ຈັ່ງເມືອລ້າງນ້ຳລ້າງໃນຢູ່
ໂດຍ.
ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ເນາະ ພຸ້ນລະ ຈັ່ງພາກັນຍ່າງມາພຸ້ນ ມາກັນເມືອນີ້ແຫຼະ ໃກ້ໆໜຶ່ງ ເຂົ້າໄປນີ້ແຫຼະ ພາກັນ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ຊຸດກໍຊຸດດຽວເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ໂລ່ງເລີຍ.
ໂລ່ງເລີຍບໍ່?
ໂລ່ງເລີຍບາດນີ້ເນາະ.
ບອງຍອງ.
ໂລ່ງຊ່ວງເລີຍບໍ່?
ສີ່ອົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫ້າແລ້ວເນາະ ຫ້າອົງເນາະ ຫ້າອົງນ້ອຍ.
ໂດຍ ທາງນີ້ກະເປັນເລນ ເປັນພໍ່ຕາ.
<laughs>
ທາງຊ່າງເຮົານີ້ກໍແມ່ນຄືກັນໄດ໋.
ປາກບົວ ປາກບົວ.
ເປັນໄງ ຫຼໍ່ຢູ່ບໍ່?
ເອີ ຫຼໍ່ ຫຼໍ່ ຫຼໍ່.
ເອີ ຫຼໍ່ຢູ່.
ເນາະ ມີແຕ່ວ່າຂຶ້ນໄປເອົາຜ້າໄປ ຜ້າຢູ່ເທິງ ຢູ່ຈັກຂຶ້ນໄປເອົາກໍໄດ້ ປະມານຫ້າຊຸດເດີ.
ແລ້ວລະບໍ່ຈົວ? ແລ້ວ.
ຖ້າຕາມຍາຕາກ່ອນ.
ແຕ່ວ່າສັ່ງເຂົ້ານີ້ແລ້ວແລ້ວເນາະ.
ຈັບກ້ອງບໍ່?
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄລິບນີ້ກະຖ່າຍເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນບັນຍາກາດຄຶ້ມຟ້າຄຶ້ມຝົນ ແຕ່ວ່າທາງຟ້າຝົນກໍເປັນໃຈແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢຸດຕົກແລ້ວເນາະ ເລີ່ມປອດໂປ່ງ ເລີ່ມສະຫວ່າງໄສວເນາະ. ຕະກີ້ຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ຄືຊິຢ້ານປຽກ ເວລາເອົາສົບຂອງພໍ່ຕາເນາະ ໄປປ່າຊ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຕອນນີ້ກະຢຸດໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ດີມຸກດີໃຈ ສະຫວ່າງໄສວແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃຄແຕ່ມັນສະຫວ່າງໃຫ້ເນາະຍ່າເນາະ. ຟ້າຝົນຊົນທ່າເພິ່ນກະເປັນໃຈແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບຸນຖ່າຍຄລິບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຮັບໄດ້ຊົມຢູ່ງານສົບຂອງພໍ່ຕາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ທາງທີມງານເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ອອກໄປທາງໃດ ໜ້າຈະຢູ່ສົ່ງສະການພໍ່ຕານຳກັນໝົດມື້ລະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຮັບຊົມບັນຍາກາດໄປນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມກະຜິດພາດປະການໃດນະ ຖ້າບຸນຖ່າຍຄລິບໄປ ວາຈາໃດທີ່ບໍ່ເໝາະສົມ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບຸນຂໍລາກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.